ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็จะขอต่อเรื่องราวของพระเตมีต่อไป หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายยังคงไม่ลืมในตอนต้น แต่คืนย้อนกันบ่อยๆแทรกบ่อยๆเรื่องราวจะไปไม่ไกล คิดว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจำเรื่องราวที่เป็นท้องนิทานในการโต้ตอบซึ่งกันและกัน สำหรับนักปราชญ์อย่างพระพุทธเจ้าพระเตมีนี้ก็คือพระพุทธเจ้าของเรานี่เอง เป็นสมัยที่เกิดขึ้นในการบำเพ็ญบารมีในขั้นปรมัตถบารมี และจงอย่าลืมว่าคนที่ทำความดีเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมีผลเป็นสุขเสมอไป เพราะว่าการอยู่ด้วยกันกับคนที่มีกำลังใจไม่เสมอกันเราทำความดีแต่ไม่ถูกใจเขา เขาก็ถือว่าเราทำความชั่ว นี่ประการหนึ่งความรู้สึก นึกคิดคือปัญญาไม่สม่ำเสมอกันนี่อดจะขัดคอกันไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกถ้าเรายังเกิดในโลกเพียงใดเราจะหาความสุขจริงไม่ได้ เอาวันนี้ไม่อธิบายธรรมะกันนี่เล่าเรื่องของพระเตมีขอเล่าต่อไป เป็นอันว่าเมื่อ พระเตมีท่านทรงตรัสว่า แต่ท่านจะต้องไม่ลืมว่าการทำอะไรไม่ผิดจากโลกทางโลก คือว่าทางโลกยอมรับนับถือว่าเป็นความดี เช่นการสั่งประหารชีวิตคนการริบทรัพย์คนเป็นต้น เราก็ทำผิดกฎหมายแต่ว่าทางธรรมก็ไม่เคยยกเว้นให้แก่ใคร ทางธรรมมีอยู่ว่าทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่วผลของการทำดีเป็นเหตุให้เป็นสู่ความสุขคือสวรรค์ ผลของการทำความชั่วเป็นเหตุให้เสวยความทุกข์คือนรก สำหรับนายสารถีก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นคนเขลา ก็ยังมีความรู้สึกนึกคิดเสียว่าเป็นความสุขสบายต่างหาก แต่เมื่อพระองค์ทรงตรัสด้วยอย่างนี้ข้าพระพุทธเจ้าก็เห็นจริง ว่าคงจะเป็นอย่างนั้น คนทุกคนจะต้องรักชีวิตร่างกายของตนทั้งนั้นการสั่งประหารชีวิตก็เป็นของไม่ดี หรือการยุแยงตะแคงแสะให้แบ่งแยกดินแดนก็ดี หรือเอาคนไทยทั้งชาติไปเป็นทาสของคนอื่นก็ดี หรือว่าคนที่เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงวิธีการปกครองนะเป็นคนกลุ่มเดียวที่ต้องการความสุข หมายความว่าต้องการทรัพย์สินที่พวกเราทำกันได้แล้วแล้วก็ใช้ไปของตน คนจะรวยคนจะจนกินสบายนอนสบายตามใจนึกอยากกินเปรี้ยวได้เปรี้ยวอยากกินเค็มได้เค็ม อยากจะนอนเมื่อไรก็ได้ แต่หากว่าคนพวกนี้เข้ามาปกครองเมื่อไรจะต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขา กินก็ไม่เป็นไปตามใจชอบนอนพักก็ไม่ได้ ต้องปฏิบัติตามใจเขาทุกอย่างมีวัวมีควายตายก็กินไม่ได้ มีเป็ดมีไก่ตายก็กินไม่ได้คนทุกคนถือว่าเป็นวัตถุหรือตุ๊กตา ลูกเขาเมียใครก็ตามเขาต้องการเอาไปที่ไหนก็ได้เอาไปนอน เรียกนอนนอนสามัคคีนอนส่องแสงนอนแสงสว่าง เรียกว่าเขาทำคนเหมือนกระทาสตุ๊กตาคิดว่าคนทุกคนไม่มีใจ รวมความว่าต้องการซ้ำซ้อนยังไงก็ได้ตามใจนึกมันเรื่องของเขาจะสั่งเพราะเขามีอำนาจ เป็นอันว่าโลกนี้เป็นความทุกข์ไม่ใช่ความสุข คนทุกคนต้องการอิสระเขาจึงกล่าวต่อว่าคนทุกคนจะต้องรักชีวิต รักร่างกายทั้งนั้น เมื่อใดใครมาทำอันตรายก็ต้องไม่ชอบเป็นของธรรมดา อย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ธรรมดาพวกเราไม่ชอบแต่เจ้านายเขาชอบก็ต้องชอบ ชอบด้วยความจำใจชอบ เมื่อพระองค์เห็นว่าโลกยุ่งมากนักจะบวชข้าพระพุทธเจ้าก็ขออยากจะบวชเหมือนกันพระพุทธเจ้าค่ะ <coughs> เป็นอันว่านายสารถีก็เลยอยากจะบวชขึ้นมาบ้าง ตอนนี้พระเตมีทรงดำริว่า ถ้าเราให้นายสารถีบวชไปแล้ว ม้าหรือรถก็ดีจะพากันเสียหาย พระราชบิดาพระราชมารดาก็คงจะได้รับแต่ความโทมนัสเสียใจ ที่คิดว่าเขาเอาเรามาฝังเสียแล้วตายไปแล้ว ถ้าหากว่าเราให้นายสารถีกลับเข้าไปในเมือง ก็จะทำให้พระราชบิดาและพระราชมารดา ต้องเสด็จมาดูเรา เพราะรู้ว่าเราไม่ตาย เมื่อเห็นกับเรารู้ข่าวว่าเราตายความดีพระทัยของพระองค์จะมีขึ้น และก็บางทีพระราชบิดาและพระราชมารดา หรือว่าพระราชบิดาจะกลับใจประพฤติชอบขึ้นมาบ้าง คือจะไม่หลงกับตำแหน่งที่มีอำนาจอย่างนั้น เมื่อพระองค์ทรงตรัสแบบนี้แล้วจึงได้ ขอโทษ เมื่อพระองค์ทรงมีพระดำริดังนี้แล้วจึงได้ทรงตรัสว่านี่เนี่ยเธอ กลับไปส่งข่าวพระราชบิดาพระราชมารดาก่อนเถิด เมื่อไปส่งข่าวแล้วเรียบร้อยแล้ว พระองค์ทรงทราบแล้วกลับมาหาฉัน ฉันจะแนะนำวิธีบวชให้ เราจะได้อยู่ด้วยกันในป่าด้วยความเป็นสุข เพราะว่าการบวชนี่ เพราะบวชด้วยความเพราะว่าถ้าเธอบวชด้วยความเป็นหนี้นี่มันไม่ดีหรอกนะ เพราะคำว่าเป็นหนี้ก็หมายความว่าเธอยังไม่ได้กลับไปส่งข่าว เธอรับอาสาพระราชบิดามาฝังฉัน ฝังแล้วก็ต้องกลับไปรายงานพระองค์ แต่ว่าเวลานี้เธอพบฉันไม่เป็นใบ้ไม่เป็นง่อยไม่หูหนวก แต่เธอยังไม่ไปส่งข่าวพระองค์ถือว่าเธอยังเป็นหนี้ ไปชำระหนี้เสียก่อนแล้วกลับมาหาฉันก็แล้วกัน ในสารถีได้สดับอย่างนั้นก็ยินดี พร้อมที่จะกลับไปทูลให้แก่พระราชาทรงทราบ แต่ว่าเธอก็จิตใจรักอยากจะบวชนี่คนนี้ก็เกิดดีมาด้วยกัน คือในสารถีนี่ก็เป็นคนดีจริงๆน่ารักน่าเคารพน่าเลื่อมใส คนอย่างนี้น่าคบ แต่เธอจะไปเธอก็เกรงไปว่า ถ้าเมื่อกลับไปเฝ้าพระราชาแล้ว เมื่อมา ถ้าหากว่าพระราชกุมารนี่ ท่านไปอยู่ที่อื่น ไม่ทำยังไง เป็นนั้นว่าตามใจความเขาว่าอย่างนี้นายสารถียินดีจะกลับไปกราบทูลให้พระเจ้าแผ่นดินทรงทราบ แล้วเกรงว่าเมื่อตนกลับไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินแล้ว เมื่อพระราชาเสด็จมาดูไม่พบพระราชกุมาร ก็จะกลายไปว่าตนโกหก อาจจะถูกลงอาญาถึงกับตายก็ได้ ยังได้ทูลขอพระราชกุมารว่า ในเมื่อข้าพระพุทธเจ้าไปแล้วยังไม่มาเพียงใด ขอพระองค์จงอย่าเสด็จไปที่อื่นนะพระพุทธเจ้าค่ะ พระเตมีก็ทรงรับคำ นายสารถีจึงได้ลากลับไป เมื่อเวลาที่เขาไปถึงพระราชฐานแล้วพระนางจันเทวีพระราชมารดา นับตั้งแต่นายสารถีเอากุมารไปแล้วพระองค์ก็ทรงเฝ้ามองคอยอยู่ว่า เมื่อไรนายสารถีจะกลับมาจะได้ทราบเรื่องที่พระราชโอรสบ้าง เมื่อเห็นนายสารถีกลับมาคนเดียว ก็แน่พระทัยว่าพระราชโอรสของพระองค์คงจะสิ้นพระชนม์ไปแล้ว เพียงเท่านั้นน่ะ น้ำใจของแม่ที่มีความรักโลกซึ่งเป็นเลือดในอก น้ำตาก็ไหลพรากอาบรางไม่ด้วยความโทมนัส ฝืนใจตรัสถามนายสารถีว่า พ่อสารถี ที่พ่อเอาลูกชายของฉันไปฝังนั่นน่ะ พ่อได้รับคำสั่งจากพระราชโอรสก่อนที่เธอจะตาย ก่อนที่เธอจะต้องลงหลุมถูกฝังทั้งเป็น หรือว่าก่อนที่เธอจะถูกตีด้วยจอบให้ตายเสียก่อนแล้วก็ฝัง ลูกชายของฉันน่ะ ได้พูดอะไรสั่งอะไรมาถึงฉันบ้างหรือเปล่า พระนางตรัสเพียงเท่านี้น้ำตาก็ไหลพรากสะอึกสะอื้นเหมือนจะขาดใจตาย นายสารถีเห็นพระนางกำลังโศกเศร้าเสียใจจึงได้หมอบกราบ กราบแล้วก็ยิ้ม ยิ่งยิ้มพระนางก็ยิ่งร้องไห้หนัก คิดว่านายสารถีดีใจว่าจะได้กำไรหรือได้รางวัลจากการฆ่าลูก แต่นายสารถีก็กลับปลอบโยนพระนางว่าพระแม่เจ้าจะเพิ่งร้องไห้พระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้ามีข่าวดีจะมากราบทูลให้ทรงทราบ ว่าสิ่งที่คาดหมายกันไว้แต่เดิมนั้นไม่เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ พระราชโอรสของพระแม่เจ้าไม่ตาย พระราชโอรสของพระแม่เจ้าไม่ใช่คนง่อยไม่ใช่ คนหูหนวกไม่ใช่ เขาว่าอย่างนั้นโดยใจความ แต่ตามหนังสือว่าอย่างนี้ว่าขอเดชะแต่พระแม่เจ้า ข้าพระบาทจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระราชกุมารให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบพระเจ้าค่ะ ขอให้ดีพระทัยไว้ว่าเวลานี้พระราชกุมารไม่ได้ตายตามที่ใครครับคนอื่นคิดไว้ ตอนนี้เล่นเอาพระนางดีใจ แต่ว่าผู้หญิงร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้ ดีใจก็ร้องไห้ พอเขาบอกว่าลูกไม่ตายดีใจร้องไห้ใหม่ แปลกดีเหมือนกัน ผู้หญิงนี่มีบทบาทน่ารัก เสียใจก็ร้องไห้ ทีแรกเห็นนายสารถีมาคนเดียวเสียใจว่าเวลานี้ลูกชายตายซะแล้วเกือบจะสิ้นใจตาย พอนายสารถีบอกว่าลูกไม่ตายดีใจแทนที่จะหัวเราะร้องไห้อีก เป็นอันว่าต้องถือว่าเป็นปกติธรรมดา เสียใจก็ร้องไห้ดีใจก็ร้องไห้เป็นอันว่า เราก็เลยดูผู้หญิงกันยากเพราะไม่รู้ไอ้การร้องไห้ของท่านจะเสียใจหรือดีใจ เราก็มานั่งคุยกันต่อไปถึงเรื่องของพระเตมีตามหนังสือ ตั้งเขายังได้กราบทูล เรื่องราวของพระราชโอรส นับตั้งแต่ออกไปจากพระราชสำนัก แทนที่จะออกไปป่าช้าผีดิบ ก็กลับดันออกไปทางประตูตะวันออก แล้วออกไปถึงเวลาที่กำลังขุดหลุมจะฝัง แต่ว่าพระราชโอรสกลับกลายหายจากความเป็นง่อยเปลี่ยเสียขา แล้วทรงมีพระกำลังมากยกรถที่ขี่ไปขึ้นกวัดแกว่ง จนกระทั่งตนได้ทราบความเป็นจริง ว่าทำไมพระราชกุมารจึงทำอย่างนั้น และเขาก็กล่าวลงท้ายว่าขอเดชะ บัดนี้พระองค์ทรงประโนดอยู่ในราวป่าเบื้องหน้าทางทิศบุรพาคือทิศตะวันออกของเมืองนี้พระเจ้าค่ะ พระองค์ไม่ได้ตายแม้รูปร่างหน้าตาสวยพูดก็เพราะท่าทางก็นิ่มนวลกำลังวังชามาก นี่ตอนที่ยกรถเครื่องแกว่งข้าพระเจ้าหลบที่เขาแย่ คิดว่าจะรถควาดข้าพระเจ้าซะแล้วถ้าเขาฟาดลงมามาลัยข้าพระเจ้าตายมานั้นสู้ไม่ได้แน่ เพียงในสารถีโม้เพียงเท่านั้น พระนางก็ดีใจเรียงโลดพระทัยตรัสออกมาว่า โอ๋หนอเตมีลูกรักของแม่ ลูกไม่ตายหรอกลูก แม่ดีใจเหลือเกิน แม่คิดถึงลูกใจจะขาดคิดว่าเวลานี้ลูกคงจะจากแม่ไปเสียแล้ว ความจริงแม่ไม่เคยเกลียดลูก ลูกจะเป็นง่อยลูกจะเป็นใบ้ลูกจะหูหนวกแม่ก็ยังคิดว่าลูกเป็นลูกของแม่อยู่ ถึงกระไรก็ดีเลือดในอกของแม่แม่จะทิ้งไม่ได้ นี่น้ำใจของแม่นะ น้ำใจของแม่จริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้แต่มีแม่บางคนเท่านั้นที่มีความช้ำใจที่ต้องทิ้งลูกให้ตายเพราะความจำเป็น แล้วแต่ เมื่อพระนางทรงลำพึงลำพันมาพูดมากนะอย่าพูดตามท่านเลยเวลามันเยอะเวลาไม่ค่อยมี ก็ลองผู้หญิงก็ลองนึกดูก็แล้วกันถ้าคิดว่าลูกจะตาย แต่กลับเขามาบอกว่าลูกกลับไม่ตายกลายเป็นคนแข็งแรงกระปี้กระเป๋าเป็นคนสวยมีสติปัญญาสามารถมีผู้เฉลียวฉลาด ความรู้สึกของท่านนั้นหลายจะเป็นยังไงนั่งนึกเอาตัวเองก็แล้วกัน นี่ท่านบอกว่าในขณะที่ทรงลำพึงลำพันพระกรทั้งสองของพระองค์ก็ทาบพระอุระคือพระอก ข่มความตื้นตันไว้ในพระทัย หมายความว่าดีใจเลี้ยงโลดหมายอยากจะกระโดดให้มันตัวลอย แต่ข่มเอาไว้ใจนั่นดีเปลือปลื้มไอ้น้ำตาก็ไหล หนักใจ ดูเรื่องราวไปแล้วก็หนักใจ ท่านเสียใจท่านก็น้ำตาไหล ท่านดีใจท่านก็น้ำตาไหล เอ้า เจ้านี้น้ำตาไหลดีใจก็ช่างท่านเถอะ ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าถึงแม้ว่าพระเจ้ากาสิกราชก็ทรงดีพระทัยเช่นกัน การที่พระองค์ได้ให้เอาพระเตมีไปฝังนั่น ความจริงพระองค์ไม่ใช่ชิงชัง หรือว่ารังเกียจแต่ประการใด แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วพระองค์นะเชื่อพวกอมาตย์ข้าราชบริพาร หรือบรรดาโหรบรรดาห้อยบรรดาแขวนทั้งหลาย ที่เขาพากันพยากรณ์ว่าพระเตมีลูกชายเป็นคนกาลกิณี แต่ขืนเอาไว้จะเกิดมีอันตรายกับพระราชวงศ์และพระองค์เอง พระมเหสี และตลอดถึงประชากรทั้งในประเทศนั้นทั้งหมดจะพากันล้มหายตายจากซึ่งกันและกันชิบหายไวพงไปหมด นี่จะพวกหนพวกห้อยจะพวกแขวนนี่เชื่อมันยากจริงๆมันก็ไม่มีเหตุไม่มีผลมันเดาส่งเดช ก็ประเภทหมอสำเร็จใหม่ๆนั่นแหละ หมอที่สำเร็จใหม่ๆแกฟังบ้างเคาะบ้างตีม่งดีดตีดีดมั่ง ไปไปมามาถามว่าโรคอะไร สันนิษฐานไปสันนิษฐานมาเป็นซะทุกโรคไปเลย นี่ขอประทานอภัยหมอนะ ถ้าหมอประเภทแท้ที่สำเร็จจริงๆนะไม่เป็นอย่างนั้นไอ้คำว่าหมอสำเร็จใหม่ๆเนี่ยหมายความเพิ่งจะเป็นหมอขึ้นมา พอตั้งท่าจะเป็นหมอท่านนั้นเริ่มเป็นหมอใหญ่กว่าครูนี่ก็เก่งกว่าครูซะแล้ว แต่เรียนไปเรียนมาไอ้โรคที่เราโกรธว่ามันเป็นหลายโรคที่มันโรคเดียวฮะอีตอนนี้เป็นหมอแท้ ต้องขอว่าทานอภัยหมอนี่อย่าหาว่าดูถูกนะ ต่อไปในสารถีที่ได้กราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ พระราชกุมารทรงพระสิริโฉมงดงามสง่างามเหลือเกินพระพุทธเจ้าค่ะ แม้พระสุรเสียงที่ตรัสออกมาก็แสนจะไพเราะ ตรัสออกมาน่าฟังมากและมีเหตุมีผล เหตุที่เป็นดังนั้นก็เพราะว่าพระราชกุมารทรงเล่าให้ฟังว่า พระองค์ทรงระลึกชาติได้ว่าครั้งก่อนพระองค์ได้เคยเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ได้ทำกรรมมีการจับกุมคุมขังเฆี่ยนฆ่านักโทษมีประการต่างๆครั้นพระองค์ทรงสวรรคตไปแล้วก็ไปบังเกิดในนรกซึ่งเวลานาน เหมือนกับคนที่ถูกงูกัด มองเห็นสิ่งอะไรคล้ายกับงูก็ย่อมจะกลัวไปทั้งหมด ข้าพระองค์เองก็ยังอยากจะบวชพระองค์ด้วย แต่พระกุมารไม่ยินยอมให้ข้าพระองค์กลับบวชไม่ให้ข้าพระองค์บวชก่อน บอกให้ข้าพระองค์กลับมาทูลเรื่องราวให้พระองค์ทั้งสองทรงทราบ เมื่อกราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงสั่งให้ข้าพเจ้ากลับไปหาพระองค์พระองค์จะทรงบทให้ต่อภายหลัง ข้าพระองค์จึงได้รีบกลับมากราบทูลให้ทั้งสองพระองค์ทรงทราบ เมื่อทราบแล้วข้าพระองค์ก็จะขอกราบถวายบังคมลาจากราชการไปบวชอยู่กับ พระราชกุมารพระเจ้าค่ะ แต่ถ้าหากว่าพระองค์อยากจะเสด็จไปในสถานที่นั้นข้าพระองค์ก็จะ นำเสด็จไปเองพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้ากาสิกราช อาศัยที่พระองค์กำลังดีพระทัยแม้พระนางจันเทวีก็เช่นเดียวกัน อยากจะเห็นหน้าลูกชายเพราะความรัก ที่ทำไปก็เพราะคนอื่นเขาว่าอย่างนั้นแต่ความจริงน้ำพระทัยของพระราชบิดาก็ดี พระราชมารดาก็ดียังรักลูกในสายเลือดยิ่งกว่าชีวิต จึงได้ทรงตรัสสั่ง ให้เตรียมพลโยธาเป็นการใหญ่ โดยใช้จาตุรงคเสนาเป็นกองทัพใหญ่ จาตุรงคเสนานี่หมายถึงเสนาเสียเหล่าคือกองทัพช้าง กองทัพม้ากองทัพรถกองทัพคนเดินเท้า แล้วก็เตรียมกองเกียรติยศเต็มที่ เอาเครื่องของสำหรับราชาไปด้วยปรารถนาจะไปเอาลูกมาให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อเวลาที่จะเสด็จเมื่อเสร็จแล้วจะเสด็จไป เมื่อกระบวนทัพเสร็จกระบวนกองเกียรติยศเสร็จเขาจัดเสร็จ นายสุนันทสารถีเป็นผู้นำทางนี่เขานี้คงจะนำไม่ผิด เพราะก่อนจะออกตะวันตกดันออกตะวันออกไปจะได้ จะไปปีชาประชาพิดิบกลาย ไปสู่ที่ประชาพิสุขเอ้ยไม่ใช่ เป็นป่าชัดเป็นที่สงัด นำทางพระราชาและพระราชินี ไปเฝ้าพระเตมีราชกุมาร ซึ่งเวลานี้ทรงผนวด เป็นนักพรตบวชเป็นฤาษี อยู่ในป่าด้านปาจีนทิศของเมือง โดยพากันในทักษิณ ปาจิน เห็นได้เป็นตะเป็นจะเป็นตะวันออกเฉียงเหนือนะมั้ง เมื่อถึงแล้ว ก็เข้าไปเฝ้าพระราชกุมาร ซึ่งกำลังบำเพ็ญพรตนั่งทำตบะเพื่อทำสมาธิ อยู่ในอาสมที่พระอินทร์ทรงนิรมิตถวาย ความจริงที่นั่นป่าเปลี่ยว แต่พระอินทร์นี่ก็แน่เหมือนกันนะ ยุ่งจริงๆท่านลำบาก อะไรอะไรก็ยุ่งดีดีดีไม่ดีแต่ใครก็เป็นอะไรขึ้นมาก็ถ้าคนมีบุญนะ นี่ว่าทิศประอายเคยอ่อนแต่ก่อนมาแข็งกระด้างนางศิลาประหลาดใจสมัยอย่างนั้น โบราณท่านเก่ง ท่านแต่งหนังสือให้เราเรียนกันท่านเขียนเป็นคำกลอนแล้วก็ฟังง่ายฟังเพราะ กลอนมันชวนอ่านชวนฟังทำให้เราจำง่ายท่านฉลาด นักปราชญ์เดี๋ยวนี้ที่ว่าฉลาดฉลาดอาตมาคิดนะ คิดอย่างคนโง่คือสำเร็จปริญญาสลาวัต คิดว่านักปราชญ์สมัยนี้ยังไกลกว่านักปราชญ์โบราณเยอะ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนที่มีความสุขก็สร้างให้คนเป็นศัตรูกันก็ได้ นักปราชญ์โบราณเนี่ยคนเป็นศัตรูกันเขาสร้างให้เป็นมิตร จิตมันก็มันสุขเกิดความรักกันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ยุให้รำตำให้รั่วกินโน่นโกงนี่ เงินสำหรับช่วยในยามวิกฤต มาฝนเข้ายากหมากแพงฝนแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาล รัฐบาลไปให้ 1,600 ล้าน ไอ้ผีมาช่วยใช้เงินซะเยอะ เที่ยวไปทั่วประเทศเนี่ยไปเจอผีหลอก มีอยู่ที่แห่งหนึ่งบ่อเขาขุดตั้งงบประมาณบ่อราคา 30,000 บาทไปดูแล้วครึ่งหมื่นก็พอ บ่ออย่างนั้นที่เขาตั้งราคาไว้ 30,000 บาทค้นขุดไม่กี่คน เวลาจะรับเงิน ชื่อผียาวเหยียด ทีนี้ไอ้บ่อมันเป็นบ่อประจำหมู่บ้าน จะให้ผู้ใหญ่บ้านแกเซ็นรับรองแกบอกแกเซ็นไม่ได้คนขุดมันน้อยแต่ชื่อมากผมเซ็นไม่ได้รับเงินแบบนี้ ไปไปมาผู้ใหญ่บ้านคนนั้นถูกลักยิงแน่เห็นไหมล่ะ นักปราชญ์สมัยนี้เขาเก่ง กินดะขากันไกลดีกินจอบกินเสียมกินเหล็กกินไหลกินหินกินดินกินกรวด กินน้ำตาลกินข้าวสารกิน เหล็กกินหู เขาเก่งขากันไกลดีนี่มันคนละเรื่องนะ เอาเล่าเรื่องของท่านต่อไป แต่ว่าการเข้าไปคราวนี้พระราชาทรงเสด็จเข้าไปก่อน ก็เพื่อจะถามความสุขความทุกข์ซึ่งกันและกันแล้ว พระราชเทวีจึงเสด็จเข้าไป เมื่อทรงเห็นพระราชโอรสทรงประทับนั่งอยู่ด้วยความสงบก็ปลื้มปีติ พระนางก็ตรงเข้าไปกอดพระบาทของพระราชโอรส แล้วก็ทรงกันแสงเสื้อสะอื้น แล้วถอยออกมาดีไม่สลบมัน เอาแล้วไปเจอลูกเขาแทนที่หัวเราะยิ้มเอาร้องไห้ที่เราดีใจเอาเป็นธรรมดา ใครจะไปติว่าผู้หญิงไม่ดีนะผู้หญิงเป็นแม่เรานะ ถ้าผู้หญิงไม่เป็นแม่เราเราก็เกิดไม่ได้ท่านจะเป็นยังไงจะทำยังไงก็ช่างอย่าไปติแม่ ท่านเป็นเพศเดียวกับแม่เรา อาตมาเห็นผู้หญิงที่ไรคิดถึงแม่ทุกที ดีไม่ดีพอกันท่านให้อะไรมาก็คิดว่าคนนี้ท่านเป็นแม่เราเนี่ย เขาจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ช่างคำว่าแม่แปลว่าผู้รับเลี้ยง เขาให้เขาต้มทักบวยเขาสวยทัพพีลูกไม้สลูกแล้วก็ต้องคิดว่าคนนี้เขาเป็นแม่ เดี๋ยวจะถือยกย่องตัวนะความรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาคุยต่อไปนิดเลยหนึ่งนาทีพระราชาจึงได้ตรัสถามพระเตมีว่าพ่อเตมี พ่อบริโภคแต่ใบไม้ผลไม้ในป่าทำไมจึงได้มีผิวกายสดใสไม่โศกผอม มันน่าจะมีแต่การโซบซีด พระเตมีจึงได้กราบทูลตอบว่า นี่จะตอบว่ายังไงกันดีนะ ใครจำได้ไหมว่าพระเตมีตอบว่ายังไง ถ้าจำได้ก็กรุณาตอบแทนด้วยเพราะเวลานี้ตอบไม่ได้เพราะเวลามันหมด ก็สำหรับในตอนวันนี้ก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังสวัสดี